ปี 2565 นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญของผู้ประกอบการไทย เพราะประเทศไทยจะได้รับบทบาทสำคัญในฐานะเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือ APEC ด้วยจำนวนสมาชิก 21 เขตเศรษฐกิจทั่วโลก ที่มีประชากรรวมกันมากกว่า 2,800 ล้านคน มี GDP สูงถึง 59% ของ GDP ทั่วโลก และในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ ไทยจะให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในช่วงหลังโควิด-19 โดยมี BCG Model เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน ซึ่งภาคเอกชนจะได้รับโอกาสทางธุรกิจ และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน BCG ร่วมกับภาครัฐ ภาคประชาสังคม และเยาวชน โดยมีแผนในการสนับสนุนผู้ประกอบการในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมในธุรกิจมากขึ้น การส่งเสริมบทบาทของสตรีในระบบเศรษฐกิจ รวมไปถึงสนับสนุนให้นักธุรกิจและผู้ประกอบการ MSME ได้รับข้อมูลอย่างทันท่วงที เพื่อให้สามารถปรับตัวและวางแผนทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโครงการเพื่อแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีของเขตเศรษฐกิจสำหรับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ในเรื่องการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีนวัตกรรมผ่าน BCG Model ในโอกาสนี้ไทยมีแนวคิดที่จะต่อยอดบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจ APEC หรือ APEC Business Travel Card หรือชื่อย่อว่า ABTC ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของ APEC และมีการนำมาใช้อย่างกว้างขวาง เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายอื่นนอกเหนือจากผู้บริหารระดับสูง และช่วยอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนระหว่างเขตเศรษฐกิจได้ดียิ่งขึ้น จึงถือได้ว่าการเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ในปี 2565 เป็นโอกาสครั้งสำคัญของประเทศและภาคเอกชนไทย ที่จะแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์บนเวทีโลก เพื่อร่วมกันฟื้นฟูความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและผู้ประกอบการไทย ให้พร้อมรับมือทุกความท้าทายและความก้าวหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน